สวัสดีครับ วันนี้ก็สั่งรีเลย์มาจาก ออนไลน์ครับ ครับรีเลย์ Toyota Toyota รีเลย์ห้าขาครับ อันนี้แหละครับรีเลย์สตาร์ทรีเลย์สตาร์ท มีทั้งหมดห้าขาครับ ก็จะพลิกดู ดูไซส์ดูขนาดเหมือนของเดิมครับ Toyota ของเดนโซ่ครับ สั่งมาจากออนไลน์ครับตัวนี้รีเลย์ห้าขา ของ Toyota รีเลย์สตาร์ทครับรีเลย์สตาร์ท อาการเดิมของ คราวที่แล้วก็คือนี่แหละครับบิดแล้วมันดังจี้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  จี้จี้
ดังอยู่เหมือนกันครับ
ครับอันนี้ก็มาใต้คอนโซลครับมุดดูใต้คอนโซลครับตัวนี้แหละครับรีเลย์สตาร์ท ต้องใช้ไขควง เสียบเข้าไปในร่องก่อนครับ อันนี้ผมเสียบรอไว้แล้วครับ ก็ต้องถอดตัวนี้ออกมาครับการถอดก็
แล้วจับดันขึ้นนะ
ดันขึ้นครับขยับขยับดันขึ้น ก็จะออกมา
ดันขึ้นแล้วก็ออกมา
แบบนี้นะครับ ออกมาแล้วครับรีเลย์สตาร์ท ตัวนี้แหละครับถ้าไม่ใส่ตัวนี้มันก็สตาร์ทไม่ได้ครับ มันมีหน้าที่ เป็นเป็นตัวตัดต่อไฟให้กับ solenoid ไดสตาร์ทครับ ก่อนอื่นต้องทำ mark ไว้ก่อนครับ mark การผิดข้างครับ ผิดขั้วด้วย mark เนี่ยดีที่สุด อันนี้ตัวใหม่ที่สั่งมาครับตัวใหม่ ตัวใหม่ที่สั่งมาแกะจากกล่องเมื่อกี้ครับ อันนี้ตัวที่ติดมากับรถ รีเลย์สตาร์ท ตัวนี้แหละครับ ครับนี่ก็ ลองมาเทียบกันดูครับ ตัวใหม่กับตัวเก่าครับเหมือนกันเป๊ะเลยครับ มาดูด้านหลังครับด้านหลังจะมีห้าขาครับ สีดำๆกับด้านบนดำขาวนั่นก็จะเป็น เวลารีเลย์ทำงานปุ๊บเขาจะต่อไฟ เส้นใหญ่หน่อยครับตัวนี้ ส่วนเส้นเล็กๆตรงกลางสามเส้นก็จะเป็นคอย เวลาเราปิดกุญแจไฟจะมาที่คอยครับ คอยก็จะเกิดอำนาจแม่เหล็กแล้วก็ดูดดูดให้สะพานไฟแตะกัน ไอ้เส้นใหญ่สองเส้นข้างล่างข้างบนก็จะแตะกันก็ป้อนไฟไปที่ solenoid ไดสตาร์ทครับตอนนี้มาแกะกันครับ อันนี้ผมแงะรอไว้ก่อนแล้วนะครับก็ดึงออกมา ก็ เปรียบเทียบ ตัว ตัวใหม่กับตัวเก่าครับ ซ้ายมือจะเป็น ตัวเก่า ขวามือจะเป็นตัวใหม่ครับ ก็ห้าขาเหมือนกันครับ ซ้ายมือก็ตัวเก่านี่ผลิตจาก Made in Japan ครับ เดนโซเหมือนกัน ตัวขวาจะเป็น Made in Thailand ครับ เดนโซเหมือนกัน เหมือนกันทุกอย่างครับทำหน้าที่เหมือนกันครับ รีเลย์สตาร์ทครับมีห้าขา ก็ตามรูปเลยครับเทียบดูกันครับไม่ผิดครับ ตอนนี้ก็จะใส่ตัวใหม่เข้าไปครับ ก็เอาตัวเก่ามาเทียบดูก่อนว่ามันใส่ยังไง แต่ไม่ต้องกลัวครับเราทำ mark ไว้แล้วครับ เมื่อกี้เราทำ mark ไว้แล้วเราก็จะเทียบจาก mark ให้ให้ด้าน mark มันอยู่ด้านเดียวกัน กับตัวหนังสือ ก็ไม่ผิดครับเพราะเราทำ mark ไว้แล้ว ก็ลองเทียบกันครับ เทียบกันดูขั้วดูอะไรให้เรียบร้อย เราก็เสียบเข้าขารีเลย์ครับเสียบเข้าไปปรับเรียบร้อยแล้วครับกดให้แน่นครับ กดให้แน่นอย่าให้ขยับครับ เดี๋ยวจะไปลองสตาร์ทดูครับ ขอกดอีกทีฮะกดกดให้แน่นหน่อยอ้าวกดกดชัวร์ครับชัวร์ครับเดี๋ยวก็ไปลองสตาร์ทดูครับโอเคไม่ดังครับอันนี้ก็ใช้ได้ครับตัวใหม่ก็ใช้ได้ครับก็สตาร์ทดูก็ไม่มีปัญหาอะไรครับชึ่งเดียวก็ติดครับชึ่งเดียวติดเอามือจับรีเลย์เมื่อกี้ก็ไม่ไม่มีเสียงดังกิ๊กกักกิ๊กกักปกติครับครับก็พอดีซื้อรีเลย์ของบอสมาครับห้าขาเหมือนกันครับจะลองมาดูที่ว่าถ้าเราใส่บอสเข้าไปแทนตัวของ Toyota Denso เมื่อกี้มันจะใช้งานได้ไหมครับเดี๋ยวลองมาเทียบดูครับระหว่างรีเลย์บอสห้าขากับรีเลย์ Toyota ของ Denso ห้าขาเหมือนกันจะลองดูว่ามันเสียบเสียบแล้วมันจะสตาร์ทได้ไหมหรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาลองดูครับอันนี้ก็ลองเทียบขากันดูก่อนระหว่างรีเลย์บอสห้าขาเหมือนกันกับรีโลไอรีเลย์เดนโซของ Toyota ห้าขาสังเกตดูว่าตัวขาของเดนโซจะใหญ่กว่าของบอสจะเล็กๆเท่ากันแต่มีห้าขาเหมือนกันการทำงานก็ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวมาลองดูครับซื้อมาทดลองตัวหนึ่งครับ บอส ของบอสห้าขา เอาลองมาเทียบกันดูครับ ความแตกต่างมันก็เท่ากันครับ แต่ว่า ต้องอยู่ที่การใช้งานครับ ครับ ตอนนี้ก็ ต้องแงะตัวเก่าตัวใหม่ที่สั่งออกมาก่อนครับ การแงะก็ต้องใช้ ครีมปากแหลมครับงัด งัด งัดค่อยๆงัดขยับขยับ งัด สามด้านครับ ด้านบนด้านล่างแล้วก็ด้านด้านซ้ายครับค่อยๆงัด อย่างแน่นอยู่ครับ จะต้องเอาไขควง เล็กๆครับปลายแหลมหน่อยงัด ค่อยๆงัดทีละนิด เพราะว่า ขั้วเขาต้องทำไว้แน่นครับ ไม่งั้นเวลาเราขับรถไปมันจะ ขยับขยับแล้วมันจะหลุดออกมาอันนี้ก็ใช้ ครีมปากแหลมมางัดอีกทีครับ งัดบนงัดล่างแล้วก็ ค่อยๆขยับ ตอนนี้ก็ออกมาแล้วครับขยับออกมาแล้วครับ ก็ จะลองเปรียบเทียบกับ รีเลย์บอส ห้าขาเหมือนกันมันจะใช้กันได้ไหม ลองดูว่าจะใช้กันได้ไหมขาเหมือนกันแต่ว่าของ เดนโซ่ Toyota เดนโซ่ก็ขั้วจะใหญ่กว่าครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้น ครับตอนนี้ก็เทียบดูครับเทียบดูซ้ายดูขวา รีเลย์ Toyota กับรีเลย์บอส ทางเสียบต้องเหมือนกันครับ ด้านล่างด้านบน ขั้วต้อง ลักษณะเหมือนกันครับ ต้องบิดไปบิดมาก่อนครับหาเหลี่ยม ครับตอนนี้ก็ลองดูครับ ครับหลังจากเสียบแล้วก็มีการ spark ครับช็อตครับช็อต ใช้ไม่ได้นะครับ Toyota Bosch ไอ้ไม่ใช่รีเลย์ของบอสนี่ใช้ไม่ได้ครับเสียบแล้วไฟช็อตครับ spark ไม่รู้ว่า มัน คอยระบบคอยไม่เหมือนกันครับ เขาอาจจะแตะคนละข้างกันครับ ตอนนี้ก็จะเสียบ ของเดนโซ่ครับ Toyota รีเลย์ Toyota ของเดนโซ่ไปแบบเดิมครับเดี๋ยวผมจะไปลองสตาร์ทดูว่า มันจะสตาร์ทได้ไหม ครับขออนุญาตเสียบกุญแจก่อนครับเสียบกุญแจให้เรียบร้อยก่อน โอเคครับใช้ได้ครับสตาร์ทได้ครับ ครับก็ลองหลายๆรอบเลยครับสตาร์ทได้หลายรอบดู ก็ชัวร์ครับชัวร์ลองดูครับหลายๆรอบ ครับก็ชัวร์ครับชัวร์สตาร์ทได้ดีครับ ครับอันนี้ก็ ตัดมาให้ดูอีกรอบนึงครับว่าตอนเสียบ รีเลย์บอส ครับเกิดการช็อตครับช็อต ผลกระทบจากการที่เราเสียบ รีเลย์ของ บอสเข้าไปแทนแล้วไฟ spark ทำให้ ฟิวส์ระบบแอร์ขาดครับก็มีการ เปลี่ยนฟิวส์ตอนนี้ก็เปลี่ยนฟิวส์เรียบร้อยแล้วครับ ฟิวส์อยู่ข้างใต้นี้นะครับ ฟิวส์สี่สิบแอมป์ที่เป็นกล่องสีดำๆครับ ตอนนี้เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผลกระทบของการเสียบรีเลย์บอสแทนรีเลย์ Toyota ทำให้เกิดไฟช็อตทำให้ระบบแอร์ ไม่ทำงานครับไม่ทำงาน ก็ต้องมีการเช็ค ผลปรากฏว่าฟิวส์ขาดครับฟิวส์แอร์ขาด ครับตอนนี้ก็จะมาทดลองระบบแอร์ครับ หลังจากที่เปลี่ยนฟิวส์เรียบร้อยแล้ว อ๋อใช้ได้ครับใช้ได้ครับ ตอนนี้นะครับเล็กๆน้อยๆครับ จากการเปลี่ยนรีเลย์แล้วเอา รีเลย์ของบอสไปใส่ครับ มันทำให้เกิดการช็อต ช็อตทำให้ระบบแอร์ ทำให้ฟิวส์ระบบแอร์มัน มันขาดครับมันคือคือตัดลัดวงจร ตอนนี้ก็ใช้ได้ปกติแล้วครับเปลี่ยนฟิวส์ ฟิวส์ระบบแอร์ที่อยู่ใต้นี้ครับ ครับก็เอามาเป็น เป็น ประสบการณ์ครับสำหรับคนที่เปลี่ยน รีเลย์ก็ต้องใช้ของ Toyota ครับใช้ของ บอสห้าขาไม่ได้นะครับต้องใช้ของ Toyota Denso ห้าขาเท่านั้น ครับก็โอเคครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดรูปกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย